ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาพบกัน 6 ข้อนะคะ เป็นการลบจาก 100 เดี๋ยวเรามาเริ่มคิดกันเลยดีกว่า วันนี้เราจะทำเวลาไม่เกิน 2 นาทีครึ่งนะคะ ดูซิว่าเราจะทำกันได้ไหมนะคะ โดยใช้หลักการคิดแบบจินตคณิตนะคะ ไปเริ่มกันเลย 100ลบ24 นะคะ เอา 2 ไว้ในใจแล้วก็บวกอีก 1 เพราะว่าเป็นหลักของ 4 เป็นหลักของเลข 4 นะคะ 2บวก1เป็น 3 3 คู่กับ 7 ก็จะต้องบวกอีก 70 นะคะ 4 คู่กับ 6 ก็คือ 76 นั่นเอง ต่อไปค่ะ 100ลบ37 เอา 3 ไว้ในใจแล้วก็บวกอีก 1 ที่เป็นตำแหน่งของ 7 นะคะ 3บวก1เป็น 4 4 คู่กับ 6 ก็ต้องบวกอีก 60 แล้ว 7 ไม่เต็ม 10 7 คู่กับ 3 ก็คือบวกอีก 63 ค่ะ 100ลบ46 เอา 4 ไว้ในใจแล้วก็บวกอีก 1 ที่เป็นตำแหน่งของ 6 ก็เป็น 5 5 คู่กับ 5 ก็บวกอีก 50 6 ไม่เต็ม 10 6 คู่กับ 4 ก็บวกอีก 54 ค่ะ 100ลบ71 เอา 7 ไว้ในใจแล้วก็บวกอีก 1 ที่เป็นตำแหน่งของ 1 ก็เป็น 8 แล้วก็เป็น 80 8 คู่กับ 2 ก็บวกอีก 20 นะคะ 1 ไม่เต็ม 10 1 คู่กับ 9 ก็บวกอีก 29 100ลบ84 เอา 8 ไว้ในใจแล้วก็บวกอีก 1 ที่เป็นตำแหน่งของ 4 ก็คือ 90 9 คู่ 10 ของ 9 ก็คือ 1 ก็คือ 10 บวกอีก 10 4 ไม่เต็ม 10 4 คู่กับ 6 ก็บวกอีก10 16 ค่ะ 100ลบ96 เอา 9 ไว้ในใจแล้วก็บวกอีก 1 ตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งของ 6 ก็เป็น 100 ทีนี้นะคะ ก็คือไม่ต้องเอาไปนับเลย เราก็สามารถที่จะไปดูคู่ของ 6 ในหน่วยได้เลยว่า 6 คู่กับ 4 ก็คือบวกอีก 4 นั่นเอง เรียบร้อยแล้วค่ะ ดูซิ challenge เราทำได้ทันเวลานะคะ ขอบอกได้เลยนะคะว่าการคิดวันนี้เราไม่ได้มีคำตอบอยู่แล้วหรือว่าอะไร เราเพิ่งเขียนคำถามเมื่อกี้เลย แล้วก็อัดสดๆเลยนะคะ ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆได้ลองทำเข้าใจวิธีการคิดแบบจินตคณิตของเรานะคะ จะทำให้การคิดเลขในชีวิตประจำวันง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในตอนที่ 2 นะคะสำหรับตอนนี้สวัสดีค่ะ